จะต้องถูกเชือดเนื้อทั้งเป็นนะครับ ชมบทบาทจากพระเอกมนต์เสกกันต่อครับ ฮะ
เมื่อรุ่งแจ้งแสงระวี ทั้งไพร่ฟ้า ประชาชีมาชมพิธี ประหาร สมิงพ่อมอนขอต้อนรับ ออกมา ประทับเป็นประธาน ถวายบังคมแม่ของท่านเจริญสุขเถิดท่านแม่ครับ เจริญสุขน้องพี่ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่พี่จะประหารชีวิตไอ้แก้วฟ้าสักทีหนึ่ง เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับเจ้าน้องพี่ เบิกตัวไอ้แก้วฟ้ามา คนด้วยไม่ใช่วัวใช่ควาย จะพูดมากนั่งลง
ถวายบังคมฝ่าบาท
นี่มึงไปโดนของที่ไหนมาเนี่ยฮะ
แต่งตัวไงต้องให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยนี่ไปปิดป้ายหมายประกาศมา
ปิดป้ายแบบประกาศมาแล้ว
พูดทั้ง12 พนามากันหมดโดยเฉพาะคนอินเดีย
คนอินเดียเหรอวะ
นี่เลยแต่งตัวงี้ไง
อ๋อ
ต้อนรับพะยะค่ะ
ดีมาก
ได้เลยฝ่าบาท
เฮ้ย โอ้
เดี๋ยว
งง
หมด ใครเขาปล่อยให้มึงเข้ามาเนี่ย
เอารางวัลนั่นดูเลย
สลามสลามจะนายจ๋า
เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดป่ะครับ แขกเขาต้องร่อนข้างบนไปร่อนอะไรข้างล่างอะ
เอ้าข้างบนเอาไว้พูดไงข้างล่างเอาไว้รับแขก
ไว้รับแขก มึงแขกหรือคางคกเนี่ย
ของพ่อมึงเนี่ย
เด็กไม่นับถือ เดี๋ยว มึงได้เปิดหน้าดิโอ้ นี่ถามอะไรหน่อยคนแขกใช่ไหม ทำไมคนแขกเนี่ยเวลาคนแขกผู้หญิงเนี่ยเขาต้องมีจุดที่หน้าด้วยอ่ะ
ได้จะได้จ๋า เอ้าก็เวลาคนแขกเขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขาต้องมีจุดให้หนึ่งจุดนั่นคือหนึ่งผัวจะนายจ๋า
หนึ่งจุดคือหนึ่งผัว
จะนายจ๋า
โอ้ยเราก็สงสัยมาตั้งนานว่าทำไมคนแขกถึงมีจุดที่หน้าหนึ่งจุดก็หนึ่งผัว
จะนายจ๋า
ให้ดูของมึงหน่อยดิ นี่งามไส้ และที่จุดบนหน้ามึงทั้งหมดเนี่ยคืออะไรเนี่ย
กับผัวจะหมดเลยนายจ๋า
ผัวมึงหมดเลย
สนใจสักจุดไหมล่ะนายจ๋า
กว่าจะถึงกูไม่ลื่นไปป่องเมนเลยเหรอ และจุดใหญ่นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เราจะนายจ๋าอันนี้ก็
จุดใหญ่
จุด ศูนย์รวมผัวจะนายจ๋า
คือมันมัดรวมกันมา
ใช่มันมัดรวมกันหมดเลยนับไม่ทันเลยจะนายจ๋า
รูปร่างอย่างมึงยังมีคนเอาอีกเหรอเนี่ย อ๋อ ไปนั่งที่สมควรเลยไป ไม่มีผัวไม่มีจุด โอ้คนนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ไปนั่ง อ้าวมีใครอยากจะชมการเชื่อเนื้อเชิญได้จ้ามาทางนี้เลยจ้า ได้เพื่อน
เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ การที่เราเข้ามาเมืองเนี่ยนะเว้ยคือเขามีกฎต้องห้ามเลยห้ามพกอาวุธเข้ามา
เออ
แล้วของมึงอ่ะ
ตอนไว้แล้ว
มึงซ่อนไปแล้วแล้วนพดลเอานี่กูฝากมึงไว้ด้วย ฝากด้วยฝากด้วยนพดลขออาวุธโอ้โห
มึงมาถล่มเมืองมันไงน่ะ จะไปซ่อนตรงไหน
ไปซ่อนก่อนไปซ่อนก่อน
ตอนนี้นะ
เก็บไว้ที่เดียวมึงอ่ะ
ถ้าเห็นหน่อยตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย บัง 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 บัง
อารมณ์เขาสิมึงจะไปยืนบังกันทำไมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย บัง บัง
อ๋อเขาจะดูแลหน้าสมานบุญจันทร์ แดกข้าวเลยนะไอ้มือปี
เฮ้ยบอกว่าบังบังบังเนี่ยบัง
นายมานี่หน่อยจะนายยืนตรงไหนตรงไหนก็บ้างมึงจะดูส้นตีนอะไรกัน
บัง ว่าไงจ๊ะ ไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความว่าคุณนะยืนบังฉันบอกว่าบังนะมานี่
อ๋อดิฉันเป็นคนอินเดียดิฉันลืมว่าดิฉันเป็นคนบัง
เอ้ย อีนี่ฉันจะคุยกับบัง
อ๋อ
ผู้ชายเขาเรียกว่าบังไง ไอ้นี่มาจากประเทศอินเดีย
มาจากประเทศอาหรับจะนายจ๋า
อาหรับแล้วมายังไง
ก็พออาหรับรับปุ๊บกันหนีมาเลย
พออาหรับปุ๊บหนีมาเลยพ่อคิดถึงไหม
ก็โทรคุยกันบ้าง
แม่ล่ะแม่
ไลน์คุยกันทุกวัน
ป้าเป็นห่วงมั้ยน่ะ
อันเล่นเฟซบุ๊กกันนะ
และน้าล่ะ
มึงโทรไปคุยที่บ้านกูไป
ก็เป็นห่วงเฉยๆอ๋อนี่คนอาหรับ
ไปคุยเยอะ
สรามสราม
รามสราม
อันนี้มาจากเมืองอะไร
ที่นี่ฉันมาจากเมืองบอมเบย์นะจ๊ะนาย
มาจากเมืองบอมเบย์
ใช่นะจ๊ะนาย
แล้วคุณมีชื่ออะไร
ที่นี่ฉันมีชื่อว่าราเมศนะจ๊ะนาย
ราเมศมาจากเมืองบอมเบย์คุณจะมาชมการเชิญเนื้อใช่ไหม
ใช่นะจ๊ะนาย ใช่นะจ๊ะนายนี่จะมาชมการเช็ดเนื้อของราชบุตรแก้วฟ้านะจ๊ะ
มึ งมีปัญหาอะไรกับคอหรือเปล่า
ที่นี่ฉันเป็นคนอินเดียเวลาพูดฉันก็
อีนี่ฉันปวดไปหมดแล้วไม่ต้องมาโยกคอให้ฉันหรอก
ไม่ต้องโยกตามฉันสินะจ๊ะนาย
อีนี่คอฉันจะหักแล้วอันนี้มากันแค่สองคนเหรอ
ที่นี่ฉันมากัน3 คนนะจ๊ะนาย
สามคนเอาไปเรียกเพื่อนมาคุยด้วยดิ
รอเพื่อนอีฉันก่อนนะจ๊ะนายจ๊ะ
ได้จ้ะ
ออกมาพอดีเลยนะจ๊ะนาย
มาแล้วมาแล้วไปเลยเขาเรียกเขาจะคุยกับมึงกัน ลงมาลงมา
มานี่ฉันอยากคุยด้วย
โอ้ย เอ้ย มิดไหม เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม
มานี่มานี่ นี่ฉันมีอะไรจะคุยด้วย
ลูกกางเกงจะหลุด
สรามสราม
สลิมสลิม
มึงไปกินที่ไหนมาสลิม
สลิมสลิม
สรามสรามสิ
สรามสราม
เป็นคนอินเดีย ไอ้นี่คุณมาจากเมืองไร
อ๋อไอ้นี่ฉันมาจากประเทศแขกมาจากเมืองบอมไบ
เมืองบอมไบ
Yes sir
เมืองบอมไบมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับบอมเบย์เนี่ย แล้วติดกันเลย
อ๋ออยู่ติดกัน
จ้ะ
แล้วคุณมีชื่อว่าอะไร
แล้วอีนี้ฉันมีชื่อว่าลามก
ทะลึ่ง
ลามกสิง
อ๋อลามกซิง
Yes sir
และชุดสีเงินชุดสีเงินชื่ออะไร
เขาคุยด้วยจะนะจ๊ะ
ราเมศ
ราเมศนะ
ดามก
ลามก
และชุดสีแดงชื่ออะไร
อันนี้เป็นพี่น้องกับรามก
เป็นพี่น้องกันดามก
รามกจอกเบส
ชื่อมึงนี่เลวจริงๆรามกโจก็เป็นพี่น้องกัน
เลี้ยวสู้หน้าทันไปได้
ไอ้นี่ฉันแต่งตัวอย่างนี้มารับคุณ
อ๋อ
อ๋อแล้วมีอะไรให้ฉันช่วยเหลือไหม
อ๋อจริงคือว่าอยู่ที่นี่ฉันมันมาขายของ
อ๋อมาขายของ
ใช่จ้ะมี
ขายอะไรเดี๋ยวช่วยซื้อ
ขายประดาโมโปประดาเพชร
แง่ ตะลึง
ไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่ง
ตะลึงตรงมึงพูดเนี่ย
ขายประดาโมโปประดาเพชร
เนี่ย ไอ้โมโปไม่อะไรของมึงเนี่ย
อะไรเนี่ยไอ้นี่จะฟังชัดๆนะจ๊ะนายจ๋าจะบอกว่าฉันน่ะมาขายของ
ขายของ
ขายหีบประดับหมกกระปุกประดับเพชรในคนนี้นะครับคนนี้ออนเลยครับไม่ดีประดับหมกโปประดับเพชร
อ๋อ หีบประดับมุกกระปุกประดับเพชร
ใช่
อยากรู้ค่าเงินมากเลย
โอ้ค่าเงินประเทศอินเดีย
นี่ประเทศฉันก็เรียกเป็นบาทประเทศคุณ
ประเทศไทยเรียกเป็นบาทประเทศอินเดียนับเป็นรูปี
รูปี
ใช่
หนึ่งรูปี
เท่ากับ12รูเดือน
หนึ่งรูเดือน
เท่ากับ30รูวัน
นี่หนึ่งรูวันนะ
เท่ากับ4รูปา
สี่รูป้า
เท่ากับ5รูกูนี่ไง จะทำอะไรกันนักกันหนาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
พอดีว่าฉันเนี่ยต้องขอโทษด้วยรู้อะไรไม่ค่อยมากเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ใช่
ยังไง
พ่อเป็นแขก
แม่ล่ะ
เจ้าของบ้าน
มันไม่ใช่แขกอย่างนั้นไม่ได้มีใครมาเที่ยวบ้านมึงอย่างนั้นไง
ความจริงก็จะมาเยอะกว่านี้เพราะว่าน้องสาวฉันน่ะหายตัวไป
เอ้าน้องสาวหายตัว
จะมาหาที่นี่ด้วยไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า
อุ้ยบอกฉันได้เลยฉันช่วยหา
คือว่าน้องสาวฉันมาเขาบอกก่อนจะออกมาเนี่ยบอกว่าจะมาขายของ
มาขายของ
ใช่
น้องสาวขายอะไร
ขายพรม
อ๋อผมปูพื้นอย่างเงี้ยนะ
พรหมจารี เห็นบ้างไหม
ป้าบ้าน เคยไปใช้ผมหรือเปล่า
โอ้ ถ้าถึงมือฟ้าบาตอนนี้ผมน้องผู้ขาดแล้ว โอ้
ไม่เคยไปไม่เคยไป
ก็เอาผมเอามาฟันเล่นน่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ระวังหน่อยพวกมึงแม่เขาละ แม่บอกให้นอน แม่
เฮ้ย
นี่หมอนครับ
มันไม่เล่นแม่เขาอายไหมเนี่ย
กับเขานอนสบาย
นี่แหละลิเกสอนรามมาเล่นที่พิจิตรอย่างเงี้ยที่นั่งไม่มีเลย
ทำไม
มีแต่ที่นอนเนี่ย
ที่นอน
แม่ก็ตื่นแล้วพวกมึงเนี่ย
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเขานอนก็ปล่อยเขาคนมีเงินคนมีเงิน
ไม่ ของกลัว
เท้าเก้าอี้นอนดูลิเกมทำไมอ่ะ
ปล่อยเขาไปเขามีตังค์อ่ะอันนี้จะมาชมการเชือดเนื้อ
เออ
ฉันปล่อยให้เข้าได้ปล่อยให้เข้าหมดทั้ง3 คนเลยแต่มีข้อแม้ต้องตรวจอาวุธใครมีอาวุธ หัวขาด
โอ้
เอาของมึงไปจ้ะ
อะไร
เอาของมึงไป
ไปนู่น
เอาของมึง
กางแขนกางแขนตรวจอาวุธ
เอาของมึงไป วันนี้มันเลยหูกู
ไม่มีไม่มี
เอา
มา
ของมึงไป
มึงโดนจับได้มึงก็รับไปคนเดียวก่อน
เอาของมึงไป
เฮ้ย
รู้เปล่ามึงโดนจับได้มึงก็รับไปคนเดียวก่อนรู้เปล่า
ของมึงนี่เลยหูกูอีกเลย เอาของมึงไป
คนฉันเลยจะนายจ้า
จะเข้าไหม ไม่มีอะไรแน่นะ
ไม่มีอะไรเลย
กางแขนออก ไม่มีนะ ตัวดูดิ เฮ้ยอะไรทั้งหนาวเนี่ยเฮ้ย
มึงก็ไปก่อนดิก็โดนจับได้เขาไม่มีอะไรจะนายจ้า
ไม่มีนะ มากางแขน
ไอ้ฉันไม่เข้าได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เกลียดไอ้นาสตีนี่เหลือเกิน ไอ้เจ็บหาย
ตรวจอาวุธ ฉันจะตรวจอาวุธก็ยืนดีๆสิ
จูบจมูกเขาเลย
นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าไว้ใจเลยระเบิดอะ
ไม่ใช่จะนายจ๋า
อะไร
โรตีเหลือแป้งอีก2 ก้อนมึงจะกินไหมล่ะ
โรตีเหรอ
โรตี
ทำไมมีแท่งๆด้วย
อันนั้นม้วนไปแล้วเผื่อหิวจัด
ไม่เอาไม่กิน ไป โยกดี อาหังการเหลือเกิน
โอ้โหแล้วคนนี้จะรอดไหมเนี่ย
วันนี้มึงจะเข้าไหม
เดี๋ยวฉันขอนอนเป็นเพื่อนแม่เขาดีกว่า
แม่เขาตื่นแล้วไม่ต้องไปเฝ้าเขาหรอกเข้าไปเพื่อนเขาไปแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าดิ
โอ้โหแล้วของกูอยู่ที่กูหมดเลย
มีพิรุธนะมึงอะเข้าไปเลยมาตรวจวุธด้วยเข้าก็ตายไม่เข้าก็ตายกางแขน
ไม่ไป
โอ้โห
มึงเป็นอะไรเนี่ย มา
เออ
กูยังไม่ทันทำอะไรมึงเลยเนี่ย
ครับโอ้
ไม่รอดแน่
เดี๋ยวก็ได้กับกูหรอก มากางแขนมา
โอ้
นั่นไง นั่นไง ไหนกูว่าแล้วมีพิรุธนั่นไงนั่นไง
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย
ผ่าน มีอะไร
โอ้โห
ไอ้
ดูมาขนาดนี้หาไม่เจอ
ไอ้ไปนั่งกับเพื่อนเลย
โอ้ ดีนะพาปิดตาช่วยไว้ มีดทั้งขนาดนี้มึงหาไม่เจอ แล้วมึงจะคนทำสุนตีนอะไรก็ไม่รู้
ไปรีบเดิน
โอ้โห
นั่งให้เป็นที่เป็นทาง
เฮ้ยมึงฟักมีดมาฟันอีนี่ทีวะ เออดึงออกไปเลยเดี๋ยวมันมากัดขาเรา
เร็ว
ขึ้นได้ไหมสรามสรามนะจ๊ะนาย
เฮ้ย นั่งดิ นั่งลง
ฮะ
นั่งลงดิ
ไม่นั่ง
ต่อหน้าเจ้ามึงต้องนั่ง
ไม่นั่ง
กูบอกให้นั่งไง
ก็กูไม่นั่งอะ
ทำไมมึงไม่นั่งล่ะ
ก็ลมมันเย็น
ไม่เกี่ยวกันนั่งลง
ตึงทุกจุด
สรามสรามนะจ๊ะนายอีนี่ฉันมาจากเมืองอินเดียนะจ๊ะนาย
ระวัง
เจริญสุขพวกเจ้าทุกคน เดินทางไกลมาจากอินเดีย เพื่อมาที่จะมาชมการเชือดเนื้อโดยเฉพาะเลยอย่างนั้นเลย
ใช่นะจ๊ะนายอีนี่ฉันมาจากเมืองบอมเบย์อยากจะมาชมการเชือดเนื้อของราชบุตรแก้วฟ้านะจ๊ะนาย
ได้สิเป็นเกียรติของเราอย่างยิ่ง มันยังไงวะ
อีนี่เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
สลามสลามจะนายจ๋า
เจริญสุข
วันนี้จะมีทาราตะมาโชว์จะนายจ๋า
อ๋อ มีการแสดงพลตะมาโชว์ในงานนี้ด้วยเหรอ
ใช่จะนายจ๋า
ถ้าหากเจ้าพร้อมแล้วก็เชิญได้เลย
มึงเรียกเรือไง